วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเล็กค่ะ คุณนิพาแสงสุริยฉัตรค่ะ พร้อมด้วย
ครับกอล์ฟนะครับอภิพลจิตแก้วครับ
ค่ะ นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาให้ความรู้นะคะ
ครับ
สาระความรู้ดีๆนะคะ ด้วยขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
นะคะ
มาเย็นกันหน่อยวันนี้ครับ
ใช่มาเย็นกันหน่อยค่ะ
ครับมาเย็นพร้อมอากาศเย็นๆสบายวันนี้
ใช
นะครับน่าจะเกินครึ่งประเทศที่โดนฝนนะครับโดนฝนก็เริ่มเปลี่ยนฤดูละ
่ กระทบเนาะ ใช่
นะครับเริ่มเปลี่ยนฤดูจากอากาศที่มันบางทีก็ดีเหมือนกันนะครับร้อนมาหลายวันมาก
ค่ะ สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
นะครับร้อนมาหลายวันมากแล้วก็เริ่มมีฝนโปรยลงมาก็ช่วยเรื่องของอากาศ
ค่ะ
นะครับที่มี PM 2.5 เยอะๆก็จะช่วย drop ลงมาใช่ลดลงมาครับแล้วก็ช่วยคลายความร้อนลงบ้างนะครับแต่ว่าอากาศเปลี่ยนก็
ลดน้อยลง ค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวัดกันตอนนี้แหละครับเลยครับว่าสุขภาพดีหรือเปล่า
ค่ะ ว่า ใช่ว่าใครแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างกรณีของบ้านนาเล็กนะคะ เมื่อคืนไฟดับค่ะคุณก๊อฟตั้งแต่ประมาณ3
ไฟดับ
ทุ่ม
อือหือ
ถึงตี
ได้ข่าวว่าตี 3เลยใช่ไหมครับ
3 กว่าค่ะ
โอ้โห
โอ้โหนะแบบกลางคืนก็ไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ครับ
แต่เช้ามาในหน้าตายังสดชื่นสดใสอยู่เลยอ่ะเพราะว่าในตัวนะอย่างที่น้าได้พูดไปสักครู่นี้นะคะว่าน้าทานไงคะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของคุณหมอเส็งไว้เยอะ
ยังสดชื่นอยู่ ครับครับ ครับ เยอะ
สะสมในร่างกายนะก็ประมาณเกือบ20 กว่าปีแล้วอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าขายตรงของน้านี่เปิดตั้งแต่ปี 45 ใช่ไหมคะ
สี่ห้าใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 64 แล้วปี 2564ใช่ไหมคะ
ปี64 ครับก็19ปี
19 ปี แล้วก่อนที่คุณหมอจะมีขายตรงอีก
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถึงได้มีความแข็งแรงเขาเรียกว่ามีภูมิอยู่ในตัวเองค่ะ
ใช่ วัดกันตรงเนี้ยครับบางทีมันไม่ใช่ว่าเราอาจจะไม่เจ็บไม่ป่วยนะแต่ว่า
ค่ะ
เราจะเป็น ช้าคนอื่นเขา
ใช่ค่ะ
ในเวลาเป็นแล้วก็จะเป็นในระยะเวลาสั้นๆนะครับ
แล้วก็จะปรับตัวให้หายไว
ใช่ไอ้ครั้นจะไม่ป่วยไม่เจ็บเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับกับร่างกายของคนเรานะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะรู้จักปรับตัวเองยังไงนะครับรู้จักอย่างเงี้ยฤดูเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนก็ต้องรู้ละนะครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ
ใช่ใช่ครับบางทีเรานอนร้อนมากๆเนี่ยทาน้ำเย็นทั้งวันนะครับบางทีทาน้ำแข็งมากๆนะครับ
ค่ะ
นอนห้องแอร์จัดๆอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเพราะว่าอากาศข้างนอกกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สมดุลกันงานที่สำคัญที่สุดก็คือสัญญาณในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันจะมีไฟอยู่กองหนึ่งครับนั่นเลยครับในร่างกายเรามันมีไฟทั้งหมด4กองนะครับมันจะมีไฟอยู่กองหนึ่งคอยปรับอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ปรับให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปรับได้นี่ถ้าไฟกองนี้ทำงานไม่ดีเนี่ยการปรับพวกนี้ก็จะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับซึ่งไฟตัวนี้สำคัญเนี่ยก็คือไฟที่บ่งชี้ถึงภูมิต้านทานในร่างกายภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับสอดคล้องสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้น เวลาเราเจ็บป่วยเวลาเราไม่สบายเนี่ย
ค่ะ
ไฟเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะครับนั้นโอกาสที่เราจะเจ็บป่วยได้นะครับหรือแข็งแรงได้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราคุมไฟธาตุเนี่ยเราดีหรือเปล่าคุณหมอมักพูดเสมอครับนะครับว่าร่างกายของคนเราหรือธาตุในร่างกายเนี่ยเป็นพลังงาน
ใช่ค่ะ
นะครับมันจะมีอยู่2ส่วนที่อาจจะไม่ใช่พลังงานทั้งหมดก็คือเรื่องของโครงสร้างก็คือดินกับน้ำที่เป็นร่างกายกับเลือดของเราแต่นอกนั้นไฟกับลมเนี่ยที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นพลังงานทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับที่เราเห็นสมุนไพรอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือตัวขมิ้นชัน
ขมิ้นค่ะขมิ้นชัน
ใช่ขมิ้นชันเนี่ยเป็นสรรพคุณพิเศษนะครับแล้วก็มีหน้าที่สำคัญนะครับในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อเสียงของคุณหมอเส็งโด่งดังเลยนะครับก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือในตัวของผลิตภัณฑ์ขมิ้นชัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะผสมขมิ้นชันไทยนะคะ
นะครับขมิ้นใช่ ใช่ครับขมิ้นชันไทยเน้นนะครับว่าขมิ้นชันไทย
ค่ะ ขมิ้นชันไทยค่ะ
นะครับเป็นขมิ้นชันไทย
ค่ะ
ซึ่งขมิ้นชันนอกเหนือจากอยู่ในผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันซึ่งโหใช้กันเยอะมากทุกบ้านทุกเรือนที่เป็นครอบครัวคุณหมอเส็งเนี่ยใช้กันทั้งหมดเลยนะครับช่วยเรื่องของการ
ใช่ค่ะทุกครัวเรือนค่ะ ใช่
ดูแลสุขภาพภูมิแพ้ก็ดีเรื่องท้องไส้ก็ดี
ค่ะ ใช่
เรื่องอะไรก็ดีโหเยอะแยะมันครอบจักรวาลใช่ครับใช่ครับซึ่งเวลาผมบรรยายเกี่ยวกับตัวขมิ้นชันเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรผสมสมุนไพรขมิ้นชันไทยเนี่ยก็จะบอกสรรพคุณสำคัญอย่าไปคิดว่าขมิ้นชันของเราเอ๊ะทำไมราคาแพงจัง
ควบคุมเนอะใช่ค่ะ ค่ะ
คุณหมอมักจะพูดเสมอนะครับเลยครับว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งเนี่ยราคาสูงเพราะว่าท่านทำของไม่ดีไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับเมื่อวานนี้ท่านก็พูดอยู่นะครับว่าของดีเนี่ยนะครับถูกเนี่ยไม่มีหรอกนะครับของดีเนี่ยมันก็ต้องมีราคาเพราะต้นทุนมันก็ตามกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วขมิ้นชันของคุณหมอเส็งไม่ใช่ขมิ้นชันที่เป็นขมิ้นชันเดี่ยวๆนะครับเหมือนอย่างในท้องตลาดนะครับเพราะขมิ้นชันของเราเนี่ยเป็นขมิ้นชันซึ่งผสมสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะครับหลายชนิดมากนะครับตัวน้องใหม่ที่มานะครับในส่วนของโคยูวันก็มีส่วนผสมของขมิ้นชันเช่นเดียวกันเนี่ยนาเล็กหักแล้ว
ใช่ค่ะ หักแล้ว
นะครับหักแล้วจะเห็นเลย
มันชื่นมันหอมชื่นใจดีอะค่ะ
ใช่ครับนะครับข้างในเนี่ยของขมิ้นชันเนี่ย
ค่ะ นี่นะคะ
จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นสีส้มนะครับสีส้มจัดนะครับอันนี้คือของสดนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราใช้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะสไลด์บางๆนะครับเวลาแห้งเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นสีส้มเข้มมาก
ค่ะ
นะครับเวลาที่เราเอาเล็บของเราจิกเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมียาง
ใช่ใช่
ส้มๆ ติดเล็บเลยนะครับหรือบางท่านเนี่ยนะครับที่อยู่ทางภาคใต้หรือว่าภาคเหนือก็ใช้นะครับขมิ้นในการทำอาหารเนี่ยนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงขอขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้เพราะว่าเรามีการใช้สมุนไพรเหล่านี้เป็นอาหารในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยสามารถขอขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ทีนี้การใช้ในที่นี้เนี่ยนะครับการใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับในกระบวนการรักษาหรือว่าช่วยนะครับในร่างกายของคนเราเนี่ยให้เป็นปกติ
ค่ะ
สารสำคัญในขมิ้นชันเนี่ยคือเคอร์คูมินกับเคอร์คูมินอยด์
ค่ะ ค่ะ
นะครับสารสำคัญ2ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดการแพทย์แผนไทยเราจะเรียกว่าสารพิษ
ค่ะ
นะครับคือของไม่ดีของอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเรียกว่าสารอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยมีคุณลักษณะสำคัญก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระดมกลิ่นก็คือจะมีกลิ่นหอม
ใช่ค่ะ
นะครับมีกลิ่นหอมรสของเขาจะออกฝาดเฝื่อนนะครับเพราะฉะนั้นสรรพคุณเนี่ยถ้าว่ากันด้วยรสเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของการสมาน
ค่ะ
นะครับขมิ้นชันเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ทั้งภายในและภายนอกนะครับทานเข้าไปข้างในก็สมานข้างใน
ใช่
ใช้ภายนอกก็สมานข้างนอกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยเนี่ยใช้ขมิ้นชันเยอะมากนะครับสมัยก่อนเวลา
สมานข้างนอกค่ะ
โกนผม
ค่ะ
เป็นแผลก็
ใช่แล้ว
ลงขมิ้น
ค่ะ
นะครับลงขมิ้นตัวเหลืองเลยนะครับเด็กนะครับอาบน้ำใหม่ๆสมัยก่อนก็ลงขมิ้น
ใช่
นะครับผู้
ลูกชายน้าเล็กอ่ะน้องไปเซียนนะคุณแม่หมวยก็ลงขมิ้น
นะครับลงขมิ้น นะแบบโบราณเลยสิ่งสำคัญที่ได้คือจะช่วยป้องกันหวัดด้วยนะครับป้องกันหวัดป้องกันภูมิแพ้ด้วยนะครับสาวๆอาบน้ำนะครับผสมขมิ้นกับส้มมะขาม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขัดผิวครับ
ผิวผ่องเลยเนอะ
ก็ได้เรื่องผิวโอ้โหสรรพคุณเพราะนั้น
ค่ะ ผิวผ่องเหลืองอลาม
ถ้าจะให้พูด ใช่พูดเรื่องของสรรพคุณขมิ้นเนี่ยนะครับครอบจักรวาลแต่นี้สิ่งที่เราจะพูดคือเขาช่วยทำยังไงนะครับช่วยอะไรในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงเป็นสมุนไพรหลักนะครับในส่วนสำคัญก็คือช่วยขับสารพิษนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนะครับที่ร่างกายเราจะเจ็บป่วยนะครับด้วยสารพิษนะครับด้วยอนุมูลอิสระเนี่ยเยอะมากครับนะครับภูมิแพ้นะครับไม่ว่าจะภูมิแพ้ที่เป็นหวัดง่ายนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้องกันในเรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสรรพคุณของเขาก็คือช่วยขับลมด้วยนะครับช่วยขับลมนะครับช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารดีแล้วที่สำคัญก็คือช่วยรักษาอาการโรคกระเพาะด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการคัดสารคัดหลั่งในกระเพาะอาหารของเราที่จะเคลือบกระเพาะในขณะที่มีกระบวนการย่อยอาหารช่วยบำรุงน้ำดี
ค่ะ
นะครับช่วยบำรุงน้ำดีด้วยในการย่อยอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสังเกตเห็นเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีขมิ้นชันเป็นส่วนผสมเนี่ยนะครับจะต้องเขียนไว้เลยว่าต้องระมัดระวังสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคท่อน้ำดีอุดตัน
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับหลายท่านอ่านแล้วอย่าไปตกใจว่าโอ้กินแล้วจะอันตรายหรือเปล่าไม่ใช่เป็นข้อกำหนดของกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีขมิ้นชันเป็นองค์ประกอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมากกว่าสรรพคุณเนี่ยนะครับก็คือองค์รวมนะครับที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพกันหวัดนะครับภูมิแพ้นะครับแล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับโคยูวันเนี่ยนะครับก็จะมีฤทธิ์นะครับมีสรรพคุณตามนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่เราใช้โคยูวันเนี่ยก็จะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับในเรื่องของอาการหวัดหอบหืดนะครับหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้มานานๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
ลงไปถึงที่เราคุยกันทุกครั้งเลยเรื่องของการหลับแล้ว
ค่ะ
นอนกรนอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ไปในตัวจากการที่เขามีส่วนผสมของสมุนไพร นะครับในตำรับพร้อมกับกรรมวิธีพิเศษของคุณหมอเสง
ค่ะ คุณหมอเสงจะเป็นตำรับนะตำรับพิเศษ
นะครับใช่ใครทำก็ทำได้แต่ทำได้เหมือนไหมครับไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนตำรับของคุณหมอเสงแน่นอนเพราะว่าของเราเนี่ยนะครับจะมีกลวิธีพิเศษนะครับที่สืบทอดต่อกันมานะครับที่จะทำให้ขมิ้นชันเนี่ยนะครับออกฤทธิ์ได้มากกว่าขมิ้นชันทั่วไปในท้องตลาด
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรรพคุณที่ได้เนี่ยโอ้โหเยอะมากจริงๆนะครับที่ท่านควรจะเอาไปใช้นะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าก็มีมา คุณเล็กจำได้ไหมครับที่ก๊อฟเล่าให้ฟังว่าเอาเสื้อไปซัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอะไรวะ
แล้วก็เห็นโคยูวันแล้วก็สมัครเมื่อเช้านี้เห็นก๊อฟจะออกจากบ้านครับก็มาเคาะประตูแล้วนะครับบอกว่าวันนี้เอามาให้ป้าด้วยนะอีกกระปุกหนึ่งเนี่ยครับก็สั่งโคยูวันอีกละถามว่าคุณป้าเป็นยังไงบ้างบอกโอ้โหจากเคยหายใจไม่ดีเลยนอนตอนกลางคืนแล้วมีปัญหาหายใจแล้วหลับไม่ลึกคลืดคลาดคลืดคลาดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นหวัดง่ายเนี่ย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
กระปุกเดียวจริงๆอย่าง
อย่างที่คุณหมอบอกค่ะใช่ค่ะ
ที่คุณหมอพูดจริงๆครับกระปุกเดียวจริงๆก็เห็นผลแล้วนะครับแล้วก็นี่ก็ทานต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโดยราคาที่เราคิดว่าแพงเนี่ยแต่ว่าเมื่อแลกกับสุขภาพแล้วเนี่ยจริงๆคุ้มนะครับคุ้มนะแล้วก็เขาทำงานได้มากขึ้นอาการเหนื่อยลดลงเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ได้นานมากขึ้นเพราะว่าเขายืนรีดผ้าตลอดเลยนะครับเมื่อวานตอนเย็นอีกนะครับโอ้โหเจอแต่เรื่องดีๆเมื่อวานนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ดูหน้าก็รู้ละ
นะครับไปตัดผมสืบเนื่องจากเดือนที่แล้วครับอันนี้เล่าให้สมาชิกฟังด้วยนะครับสมาชิกเพจคุณนิพาฟังด้วยนะครับว่าไปตัดผมเดือนที่แล้วครับ
<laughs> ดู จ้ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปตัดผมอยู่ก็พูดกันเรื่องสมุนไพรเนี่ยเขาชอบคุยเรื่องสมุนไพรแต่เขาไม่รู้นะครับว่า
อืม ค่ะ แล้วก๊อฟ
กับทำงานที่ไหนยังไงเงี้ยก็คุยกันเพราะเขาเป็นคนที่แบบศึกษาสมุนไพรเยอะมากก็ตัดผมไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยรู้สึกสงสัยเขาจะอายุมากแล้ว
ค่ะค่ะ อืม
นะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับภรรยาเขาเป็นคนที่แบบท้องอืดท้องเฟ้อต้องทานยาลดกรดอะไรตลอดเวลานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเป็นแล้วนะครับเขาก็นั่งมาวิเคราะห์ตัดผมไปวิเคราะห์ไปเขาบอกว่าเกิดจากอะไรอายุหรือเปล่าครับ
จ้ะ อืม อืมอืม อ่าค่ะ
หรือว่าเขายืนทำงานนานๆหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
เขาทานอาหารไม่ตรงเวลาช่างตัดผมบางทีทานอาหารไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะใช่ใช่
ก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับไปแล้วบอกว่าเนี่ยทุกคืนเลยจะต้องกินยาลดกรดไม่อยากกินเลยทำยังไงดี
อืม
นะครับเสร็จแล้วพอตัดผมเสร็จปุ๊บก็เลยโทรศัพท์เรียกน้องมารับขี่มอเตอร์ไซค์มารับก็บอกว่าเดี๋ยวหยิบยาหอมที่บ้านมาหน่อย หยิบยาหอมที่บ้านมาขวดนึงเดี๋ยวเอามาให้เขาหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็เอายาหอมให้ไปแล้วบอกว่าพี่ลองทาน
ค่ะ
นะครับทานสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้เพราะเขาเป็นคนละเอียดก็
อ่าอ่าใช่ใช่
ว่ากันตามฉลากเลยทาน 2 ใช่เอาเป๊ะๆเลย2 ช้อนโต๊ะแล้วคืนนี้ลองดูนะ
อ่าเป๊ะเป๊ะเอาเป๊ะเป๊ะไปเลยค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเย็นๆนี้ทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็คืนนี้อย่านอนดึกสัก 4 ทุ่มแล้วก็
อ่า ค่ะ
ทานยาหอมเลยก่อนนอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตื่นมากลางดึกแล้วมีปัญหาจิบอีกนะครับไม่ต้องถึงช้อนโต๊ะก็ได้จิบเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยดูสิว่าอาการจะดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บทิ้งให้เขาไว้1ขวดนะครับพอเมื่อวานนี้ไปตัดผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปตัดผมพอนั่งตัดผมปุ๊บ จริงอย่างคุณว่าจริงๆบอกกันเลยเขาบอกเลยจริง
เออเห็นไหมคะมี story มี story ค่ะ
จริงอย่างคุณจริงอย่างคุณว่าจริงๆโอ้โหผมไม่ต้องกินยาลดกรดเลยเราไม่เฉพาะผมอย่างเดียวนะภรรยาผมกินยาลดกรดเนี่ยต้องซื้อเนี่ยบางทีซื้อเป็นกล่องเลยติดไว้ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ทานอาหารแล้วท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยก็กินตลอดนี่ภรรยาทานยาลดกรดมา20ปี
ค่ะ อืม
หลังจากที่ใช้ยาหอมเนี่ยนะครับไม่ได้ทานยาลดกรดอีกเลย1 เดือนมานี้ไม่ได้ใช้เลย
อืม ลืมยาลดกรดไปเลย ค่ะ
แล้วแถมอาการที่เคยเป็นสม่ำเสมอ
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เป็นเลยแล้วถามว่าอ้าวเราไปซื้อที่ไหนเขากระซิบบอกนิดนึงบอกว่าไม่มีตัวแทนนะแถวนั้นไม่มีตัวแทนเพราะว่าแนะนำเฉยๆไม่ขายของอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ปรากฏว่า search ครับหมอเส็งนะครับก็เจอสมาชิกเราที่ขายออนไลน์นะครับก็โชคดีไปนะครับที่เขาสั่งนะครับก็ขายราคาปกตินะครับรวมส่งด้วยก็เป็นราคาปกติของยาหอมเลยนี่ก็ซื้อยาหอมทานนะครับโดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัดรอบหน้าก่อนเดี๋ยวตัดรอบหน้าเดี๋ยว
อ๋อ ค่ะ เห็นไหมคะ ใช่ อืม ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
จะชวนสมัครนะครับจะชวนสมัครนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสเพราะว่าเขาก็เป็นช่างตัดผมแล้วก็เจอคนเยอะ
ค่ะ ค่ะเจอคนเยอะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะลองจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ตัวอื่นลงไปแนะนำดูเพราะเขามีปัญหาเยอะอย่างว่าช่างตัดผมนะครับมีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบไม่ได้ขายของนะผมเองผมก็ไม่ได้เป็นคนขายของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราแนะนำนะครับแนะนำสิ่งที่ถูกแนะนำสิ่งดีๆให้แล้วก็ไม่ได้ไปคะยั้นคะยออะไรเลยนะครับเขาต่อยอดจากการที่เขากินยาหอมขวดนั้นขวดเดียวจริงๆนะครับแล้วเขาก็เห็นผลจริงๆนะครับ คนที่รีดผ้าก็ต่อยอดจากโคยูวันที่ติดอยู่ที่เสื้อยืดจริงๆ
แค่เสื้อยืดใช่ค่ะแค่ใส่เสื้อยืดโคยูวันนะคะ
นะครับ ใช่นะครับแล้วเขาก็ถาม
มันเป็นที่แบบสะดุดในสายตาของคนที่พบเห็นค่ะ
ใช่ใช่แล้วเขาก็เห็น ในช่องโฆษณาด้วยเขาก็ถามว่าเป็นยังไง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คุยกันประมาณสัก 2-3 ประโยคเท่านั้นเองก็
ค่ะ
สั่ง
ค่ะ
ทีนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรละเพราะว่าเขาเห็นผลด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอาจจะจำเป็นต้องยัดเยียดนะครับสินค้าที่มันเยอะมากมาย
ค่ะ
นะครับเพียงแต่เปิดใจเขาได้ด้วยผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เขามีความมั่นใจในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เราเชื่อเถอะ
ค่ะ
นะครับเขาก็จะค่อยๆเปิดใจแล้วก็มีปัญหาอื่นแล้วเขาก็จะกล้าที่จะปรึกษาเรานะครับแล้วตอนนี้ก็น่าจะเริ่มทานอย่างอื่นละอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแนะนำก็จะแนะนำตัวอื่นแล้วเพราะก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็อาจจะต้องแนะนำยาหอมเพิ่มเติม
ก็ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วราคามันไม่ใช่ว่าจะจับต้องไม่ได้นะครับนั่นเลยครับราคาสินค้าเนี่ยจับต้องได้นะครับแต่ว่าขอให้เขาเนี่ยเปิดใจเถอะคนนะครับพอเปิดใจแล้วเนี่ยเท่าไหร่เพื่อสุขภาพเนี่ย
อืมใช่ อย่าปิดกั้นตัวเองเนอะใช่ค่ะแค่เปิดใจและที่อย่างน้าเล็กนะคะสังเกตดูว่าคนที่นอนหลับหลับยากอ่ะ
ใช่ซื้อหมด จับยาก
เนี่ยยาหม่องของเราเนี่ยของคุณหมอเส็งเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
แค่เปิดดมนะคะคุณก๊อฟ
ครับ
เปิดดมกลิ่นเนี่ยแบบมันหอมแล้ว
หอมแล้วเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่ค่ะแล้วเราก็ใช้นิ้วแบบสัมผัสมาแบบมาทาค่อยๆทาตรงบริเวณ
ครับขมับ
ขับขมับแล้วก็ ตรงเนี้ยค่ะปลายจมูกแล้วก็ตรงคอหน่อยโอ้แบบหลับหลับลึกหลับสบายหลับแบบมีความสุขน่ะ
จมูก ครับ คอ ครับ
ตื่นมาก็แบบว่าอากาศดีอะแบบเราหายใจโล่งด้วยแล้วยิ่งทานคู่กับตัวนี้ด้วยนะคะใช้ยาหม่องของคุณหมอเส็งและคู่กับโคยูวันด้วยนะคะโอ้โหแบบว่า
ใช่ใช่ครับ ช่วยกัน คือในสรรพคุณของยาหม่องเนี่ยนะครับอันนี้เราทำมาเฉพาะในสมาชิกด้วยกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าจะแพร่หลายเยอะเนี่ยนะครับจริงๆน้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะครับเวลาเราทาในจุดที่เขาเรียกว่าจุดชีพจรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะนาเล็กทาอยู่เนี่ยตรงช่วงค่ะ
ในจุดชีพจรเราสังเกตได้เลยนะว่ามันจะมีอาการตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยเราจับตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงไหนเนี่ยจับตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงไหนเนี่ยเราป้ายไปนะครับในจุดที่มีชีพจรเนี่ยมันจะมีความร้อน
ค่ะ น้องก๊อฟเริ่มต้นใหม่เริ่มตรงไหนบ้างคะจุดไหน
นะครับ ครับ สมมติจะขมับเราเนี่ยเราลองจับดูเนี่ยเราจะรู้สึกเลยตุ๊บ
ลองนะคะทุกท่านลองได้ความรู้จากคุณก๊อฟ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเรากดประมาณตรงบริเวณคอของเราเนี่ย
จ้ะ อือ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยนะครับหรือว่าบริเวณหน้าอกนะครับเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยนะครับจริงๆเราทาไปป้ายไม่ต้องเยอะมากนะครับป้ายบางๆนะครับแล้วความร้อนเนี่ยตรงจุดที่เป็นชีพจรเนี่ยครับความร้อนตรงนั้นเนี่ยใช่แล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเขาจะรับเร็วใช่ไหมคะรับรู้สึกเร็ว
จะระเหยเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำมันหอมระเหย
ค่ะค่ะ
ครับก็จะช่วยระเหยไปเรื่อยๆระเหยแล้วก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับจมูกเนี่ยก็จะช่วยเปิดโพรงจมูกครับทำให้เราหายใจได้ง่ายขึ้น
อ๋อค่ะ
นะครับทำให้หายใจคล่องขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราทานผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้ภายในของเราเนี่ยทำงานด้วยไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสินค้าที่ใช้ภายนอกนะครับส่วนของทานนี่เป็นจากภายใน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ ภายในใช่ค่ะ
นะครับใช้ของสองส่วนควบคู่กัน
ควบคู่กันค่ะ
นะครับก็จะทำให้สุขภาพของเราสมบูรณ์เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงแล้วคุณหมอเน้นเสมอว่าเราพูดกันเรื่องจริงเราคุยกันทุกครั้งไม่ต้องป้านไม่เคยมานั่งวางสคริปต์อะไรกันก่อนเลยเราคุยจากประสบการณ์จริงๆจากการใช้จากผู้ป่วยนะครับจากคนที่มีสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะครับแล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับมาบอกต่อให้ฟัง
สมบูรณ์ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่นะ
นะครับบอกต่อด้วยความเป็นจริงแล้วก็ใช้จากความเป็นจริงใช้จากธรรมชาตินะครับ
ใช่สิ่งที่ผู้บริโภคได้รับ
ใช่
เสร็จแล้วเขาก็มาบอกต่อเรานะคะอย่างนาเล็กก็เพิ่งทราบนะคะว่าโคยูวานเราอ่ะก็เหมาะสำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดด้วย
ใช่ครับ ถูกครับ
นะคะเพราะว่าเขาจะทำให้ลดบุหรี่ความอยากลดน้อยลง
จริงๆแล้วเนี่ย
จากวันละซองนะคุณก๊อฟตอนนี้นะคะภรรยาเขาแจ้งมาว่าเหลือวันละ3มวน
มันเป็นเรื่องของความคุ้นเคยครับนั่นเองเวลาเราสูบเนี่ยไอ้นิโคตินเนี่ยหรือสารเขม่าอะไรพวกนี้มันจะไปเกาะที่ปอด
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปเกาะที่ปอดทำให้การทำงานของปอดมีปัญหาแล้วมันเกิดความคุ้นชินว่าถ้ามันไม่ได้กลิ่นเหล่านี้เข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับร่างกายมันเหมือนมันไม่อิ่มที่เขาเรียกว่ามันไม่อิ่ม
ค่ะ
นะครับมันต้องสูบทานอาหารแล้วก็ต้องสูบบางคนเป็นหนักมากคือไปผูกเอาไว้นะครับเป็นพฤติกรรมที่ผูกเอาไว้ว่าบางคนไม่ได้สูบก็ถ่ายไม่ได้ด้วยตอนเช้า
อืมเหรอคะ
เข้าห้องน้ำเราต้องสูบบุหรี่บางคนก็ไม่ได้สูบนะครับในแต่ขอให้ถือไว้เถอะได้กลิ่นเนี่ยเพราะว่าเวลาหายใจเข้าไปเนี่ยมันไปสร้างความคุ้นเคยนะครับเรียกว่าเกิดการเรียนรู้แต่เป็นการเรียนรู้ที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
พอรับประทานนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดกระบวนการขับ
ค่ะ
ออกเพราะฉะนั้นช่วงแรกทานในเสมหะจะมาละ
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าเสมหะอาจจะข้นขึ้นมาหรือว่าออกมาเยอะขึ้น พอร่างกายมันมีกระบวนการขับของมันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยความคุ้นชินที่ร่างกายมันถูกผูกไว้กับสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงละเพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสูบแล้วมันไม่รสชาติมันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ อืมใช่ใช่
บางคนที่เขาเรียกว่าสูบแล้วมันไม่อร่อยละหน้ามันไม่อร่อยละ
ไม่อร่อยไม่อร่อยใช่เขาจะใช้คำนี้ค่ะไม่อร่อย
<coughs> ใช่มันไม่อร่อยละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อยห่างไปได้เองคือไม่ต้องนึกถึงนะครับแต่มันก็จะค่อยๆห่างไปได้เองนี่คือเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้เราสลัดสิ่งที่มันไม่ดีจริงๆนะครับออกไปจากร่างกายของเราก็มีโอกาสที่เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ขอให้ใจแข็ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับบางคนใจไม่แข็งครับเอ๊ะสูบไม่อร่อยเลยไม่ใช้ดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มันก็ต้องสร้างความเข้าใจว่าเอ้ยที่เราไม่ใช้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับกับสุขภาพของเรา
ใช่